สวัสดีชาวสิงห์ค่ะดวงความรักประจำวันที่ สิบสอง ธันวาคม คุณได้สามเหรียญกลับหัวเขาได้ไพ่ The Fool กลับหัวนะคะ เริ่มจากคนมีคู่นะคะ วันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของการเจรจาสื่อสารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องความสัมพันธ์ ระวังการเข้าใจผิดแล้วก็เรื่องเอกสารด้วยนะ แฟนคุณได้ The Fool ขึ้นมากลับหัวนะคะ วันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าจะเริ่มต้นทำอะไรเขาจะไม่ค่อยมั่นใจเลยนะ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เนี่ย ถ้ามีปัญหากันอยู่ก่อนหน้านี้ วันนี้แฟนอาจจะยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ที่ว่าจะเคลียร์ปัญหายังไง จะเริ่มต้นใหม่ยังไง อาจจะต้องให้เวลากันก่อนนะคะ ตัวเราก็จะมีปัญหาการสื่อสารด้วย ดังนั้นไม่มองว่าอย่าเพิ่งเคลียร์ใจนะวันนี้นะ มีพลังงาน engagement แล้วก็ perfect timing จักรวาลก็บอกว่าเมื่อเวลามาถึงนะคะ เวลาดีๆเนี่ย คุณสองคนสามารถจะหันหน้าเข้าหากัน แล้วก็ปรับความเข้าใจได้แน่นอน ดังนั้นไม่ต้องรีบนะคะ คนโสดวันนี้นะคะ อย่าเพิ่งหาแฟนเลยนะคะ เพราะว่าคนที่เข้ามาเขาก็ยังไม่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ ตัวเราเองก็ได้พลังงานการสื่อสารที่ไม่ดี ดังนั้นเนี่ย ถ้าเจอใครในช่วงนี้ก็อาจจะแบบมีปัญหากันนะคะ เข้าใจกันผิดนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ราบรื่น จักรวาลบอกว่า perfect timing แล้วก็ engagement ก็หมายถึงว่าให้คุณรอก่อนนะคะ เดี๋ยวจักรวาลจะส่งคนที่ใช่มาให้เองนะ